Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Baby.
ครับผม
Everybody shake it, baby.
ครับผม นี่บ่แม่นเต้นรถนะครับ แล้วก็บ่แม่นตลาดนัดโคกระบือเด้อครับ เพราะรถจอดหลายๆนี่ อันนี้คือมาหาหมอครับผม บางคนก็มาตามนัด บางคนก็ส่งตัวมาเนาะครับ ศรีนครินทร์ครับผม ป่าไม้ก็ร่มรื่นเย็นดีครับ ต้นไม้หลายครับผม แต่ว่าก็มันเย็นดีก็บ่มีคนอยากมาดอกเนาะ แนวมันก็มา มาโรงแรมใครแหน่เว้ย มา มาโรงบาลเนาะนี่ครับผม สถานที่ก็กว้างขวางครับรถ เกือบพันพู้นล่ะครับ รถจอดอยู่นี่ มาจากทั่วสารทิศ ทั่วประเทศไทยมาที่เดียวครับผม ครับผม เนี่ย ยังเป็นต้นไม้เนาะครับ หม้องคือในโรงบาลบ่มีหม้องจอดรถเนาะครับ คนก็เลยต้องมาจอดนำร่มไม้ร่มไหลนอน ผูกอู่นอน ร่มเงาต้นไม้ต้นไหลครับ เย็นดีครับผม สำหรับคนไข้ก็ไปหาหมอ คนบ่ไข้ก็นั่งเข้าร่ม โสกันล่ะครับ รถก็หลายหลาย จักมาแต่ไสแหน่เนาะ บางคนก็มาไกลครับมานอนคืนก็มี มาจากภูเก็ตก็มีครับผมมาโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่เดียว บ่แม่นมาหม้องเดียวใกล้ๆเลย บางคนก็มาอยู่นี่สองคืนสามคืนแล้ว นี่แหละครับต้นไม้ก็ยังเป็นต้นไม้อยู่ครับผมสถานที่นี่ก็ บางคนก็บ่ได้มาหาหมอดอกครับมากกดาน ครับผม <laughs> เพิ่นขี่รถกายมาเพิ่นว่าคันอยากรวยมาเอาอยู่นี่ว่าซั่นมาขายลอตเตอรี่ คันรู้ว่าสิรวยขี่มาหยังแต่บ้านเนาะครับเป็นหยังคือบ่เอามันเบิดโลดผู้เดียว <laughs> มาหาขายลอตเตอรี่ครับผมขี่รถกายไปว่าหั้น เพิ่นว่าคันอยากรวยมาเอาอยู่นี่พะนะ คันรู้ว่าสิรวยขี่มาเฮ็ดหยังตั้งแต่บ้านเป็นหยังคือบ่เอามันผู้เดียวมันรวยโลด ครับ นี่แหละครับมีทุกอย่าง ในแหล่งท่องเที่ยวที่บ่แม่นแหล่งท่องเที่ยวดอก <laughs> ต้นไม้เนาะครับ เป็นเงาร่มเงาดี เหมาะสำหรับการ มาซุกซ่อนมาลี้ มาเล่นเนาะครับเนาะ
ถ้ามันกัดนี่เขาดูดกัดโลด